ชาวเน็ตมีแอบบ่น เหตุช่องสามหยิบละครเก่าเวียร์มารีเมควางเธอคนนี้เป็นนางเอก เปิดภาพแรกก็สร้างเสียงฮือฮากันเลยทีเดียว สำหรับละครเรื่องใหม่ของช่องสาม โดยผู้จัดสตางค์ดิษลดา บอ โดนทีวีซีรีส์ ค่ายลูกของกันตนา ที่หยิบผลงานที่เคยเปรี้ยงปร้างของตัวเอง กับวิกหมอชิตช่องเจ็ดสีอย่าง ปิ่นอนงค์ ที่นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพีชญา มาสร้างใหม่ป้อนให้ช่องสาม โดยได้นางเอกหน้าสวย พรีมรนิดา รับบทเป็นปิ่นอนงค์ ประกบคู่กับเต้ยพงศกร ร่วมด้วยโยเกิร์ตณัฐชา อย่างไรก็ตาม แม้จะมีสร้างเสียงตอบรับจากชาวเน็ตได้ไม่น้อย แต่ก็แอบมีคอมเมนต์บ่นจากชาวเน็ตหลายคนเลยทีเดียวว่า ละครรีเมคอีกแล้ว นี่ไงวงการละครไทยถึงไม่ก้าวไปไหนสักที ตัวอย่างเช่น โครงการแลกเปลี่ยนช่องสามรีเมคละครช่องเจ็ด ช่องเจ็ดรีเมคเพลงประกอบละครช่องสาม ละครไทยไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว ช่องวันก็รีเมคละครช่องสาม ฟ้าเพียงดิน สายรุ้ง ละครไทยไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆ ตามตรงนะคะมีบทประพันธ์ใหม่ที่ดีเยอะแยะ มีนิยายน้ำดีเลิศๆในยุคนี้ งงใจกับวิสัยทัศน์ผู้บริหารค่ะ มัวแต่เอาความสำเร็จเก่าๆ เสียดายนักแสดงอะ ที่วงการละครไทยไม่ไปไหน เพราะมัวแต่รีเมคนี่แหละ ทั้งช่องสาม ช่องเจ็ด ช่องวัน ช่องแปด รีเมคกันทุกช่องแค่ปี สองพันยี่สิบสอง มีละครรีเมคเป็นสิบสิบเรื่องแล้ว แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเรื่องนี้